สวัสดีครับ ผมช่างต้น สุนทรบุรเวทายัง เป็นช่างระดับ Master ครับของบริษัทไทยฮีโน่อยุธยาครับผม วันนี้เราจะมาทำการตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องเชิญชมเลยครับ จุดที่ต้องตรวจเช็คนะครับมันจะเป็นจุดตรงนี้นะครับผม
นี่คือเหล็กวัดระดับน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์ครับผม
แล้วก็ชักออกมา ตรงนี้มันจะมีสองจุด ให้ตรวจเช็คนะครับให้อยู่ในระหว่าง จุดบนและจุดล่าง ไม่เกินจุดบน แล้วก็ไม่ต่ำกว่าจุดล่างครับผม สำหรับการตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับตรวจเช็คได้สองแบบครับผม มีแบบเครื่องเย็นแล้วก็ แบบเครื่องร้อน ถ้าเป็นแบบเครื่องร้อนนี่ เราต้องจอดรถทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาที เราถึงจะดึงปูนออกมาตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องได้นะครับ จบแล้วครับสำหรับวิธีการตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องของรถบรรทุกนะครับผม ผมช่างต้นวันนี้ก็ขอฝาก ให้ติดตามแล้วก็ฝากมาใช้บริการบริษัทไทยฮีโน่อยุธยาได้นะครับ เร็วกว่าประหยัดกว่าดีกว่าขอบคุณครับ